สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าเรื่องย่อภาพยนตร์ Anime แนวสยองขวัญที่มีชื่อว่าเหี่ยวอึโกเมกึบึคุมิ ซึ่งแปลว่าปลาผีที่ดิ้นไปมา มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Tokyo Fish Attack ส่วนชื่อภาษาไทยคือ ปลามรณะ ให้ผู้ชมฟังกันในช่องของหลานนะครับ มันสร้างมาจากมังงะแนวเซเนนที่เน้นกลุ่มผู้อ่านเพศชาย อายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี แต่งและวาดโดยอิโตะจุนจิ ตีพิมพ์ครั้งแรกปี สองพันหนึ่ง ในชื่อเดียวกัน จนมีทั้งหมด สอง เล่ม วางแผงในทวีปอเมริกาเหนือปี สองพันสาม และถูกค่าย ยูโฟเทเบิล นำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ปี สองพันสิบสอง ในรูปแบบ โอ วี เอ โดยให้ฮิราโอะ คาคายุกิเป็นผู้กำกับ มันได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีจากนักวิจารณ์ และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในงานคอมิกส์ของประเทศฝรั่งเศส ครั้งที่ สามสิบเจ็ด แต่ในฝั่งผู้ชมไม่ค่อยเป็นที่พึงพอใจนัก โดยได้คะแนน ห้าจุดห้า เต็ม สิบ ในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ภายใต้ท้องทะเลแห่งหนึ่ง มีบางสิ่งถูกอวนของเรือประมงลากขึ้นมา พอพวกเขาสำรวจดู ก็ต้องตกใจที่ได้เห็นปลาหน้าตาประหลาด ต่อมาในจังหวัดโอกินาวะ เด็กสาวชื่อคาโอริ โทรคุยกับทาดาชิแฟนของเธอ เพื่อเล่าว่าเธอกับเพื่อนมาถึงที่นี่แล้ว ส่วนเขามาด้วยไม่ได้เพราะติดงาน เขาจึงถามว่าที่พักเป็นไงบ้าง เธอตอบว่าดีมาก และขอบคุณลุงของเขา เขาเลยแจ้งข่าวห้ามลงทะเลในช่วงนี้ให้เธอรู้ ส่วนเธอมองแหวนของเขา เนื่องจากทั้งคู่มั่นกัน หลังเรียนจบมหาวิทยาลัยได้ครึ่งปีแล้ว พอเธอหันไปมองเพื่อน ก็เห็นผู้ชายสองคนเข้ามาชวนคุย เธอจึงวางสาย แล้วเข้ามาถามเพื่อนว่าคนพวกนั้นเป็นใคร เอริกาตอบว่าคนแถวนี้ มาชวนพวกเธอเที่ยว แต่คาโอริอยากไปกับเพื่อนที่เรียนจบด้วยกันเท่านั้น เอริกาเลยเปลี่ยนไปแซะอากิว่า เธอเอาแต่กิน ไม่กลัวอ้วนเลยเหรอ อากิไม่สนแล้วบอกว่าเธอชอบแบบนี้ เอริกาจึงชวนทุกคนไปช้อปปิ้งแทน ตกดึก เอริกาบ่นว่าที่พักอยู่ไกลมาก คาโอริจึงสวนว่า เพราะเอริกานั่นแหละที่เอาค่าแท็กซี่ไปซื้อของ ทำให้เอริกาเปรยว่าคาโอริโชคดีที่ไม่ต้องทำงาน เพราะได้แฟนรวยขนาดมีบ้านพักส่วนตัว ในขณะที่อากิหยุดเดิน แล้วถามเพื่อนว่าได้กลิ่นของเน่าไหม เอริกาเลยพูดว่าอากาศร้อนก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วชวนเพื่อนเดินต่อ โดยไม่รู้เลยว่าลึกเข้าไปในป่ามีดวงตากำลังเฝ้ามองอยู่ เมื่อมาถึงที่พัก คาโอริก็เปิดประตู ทันใดนั้น กลิ่นเหม็นเน่าก็โชยออกมา พวกเธอจึงเข้าไปข้างใน และช่วยกันเปิดหน้าต่าง พอหายใจโล่งได้สักพัก อากิก็บอกว่าเธอได้ยินเสียงแปลกๆ ทันใดนั้น อากิจึงชี้ให้คาโอริดูที่ตู้เก็บของ ทำให้คาโอริเดินไปสำรวจ และแล้ว เธอเลยหยิบแจกันขึ้นมาป้องกันตัว แต่โดนมันพุ่งเข้าใส่จนล้มลง เธอจึงลุกขึ้นมาดันตู้บดขยี้มัน แล้วต้องตกใจที่พบว่ามันคือปลามีขา ที่ส่งกลิ่นเหม็นออกมา เอริกาเลยบอกให้อากิเก็บไปทิ้ง แต่อากิไม่ยอม คาโอริจึงอาสาทำเอง โดยใส่มันลงถุง แล้วนำไปทิ้งถังขยะ หลังจากนั้น ทาดาชิก็โทรมาชวนเธอคุย ในขณะที่มันพองโตขึ้น จนดันถังขยะออกมา แล้วลอยขึ้นฟ้า โดยที่คาโอริไม่ทันเห็น เนื่องจากเธอกำลังเล่าเรื่องให้ทาดาชิฟัง แล้วบอกว่ามันมีกลิ่นเหมือนคนตาย เขาเลยบอกว่าจะถามลุงให้ ส่วนเธอขอบคุณแล้ววางสาย ในขณะที่มันลอยผ่านทะเลไป ไม่นานนักก็มีบางสิ่งพุ่งขึ้นมาจากทะเลอย่างมากมาย เช้าวันต่อมา ระหว่างที่คาริกับอากิกำลังวางแผนเที่ยว เสียงกดกริ่งก็ดังขึ้น คาริเลยออกมาดู แล้วพบว่าเป็นพวกผู้ชายที่เจอเมื่อวาน ทำให้คาริไม่พอใจ ที่เอริกาบอกที่อยู่ให้พวกนั้นรู้ ส่วนเอริกาพูดว่าเธอเบื่อ เลยชวนพวกเขามา จากนั้นเธอก็นำทางพวกผู้ชายขึ้นห้องนอน โถนางไรโน คาริจึงหันไปถามความเห็นจากอากิ แต่เธอกลับบอกว่ากลิ่นเน่ามาอีกแล้ว พอพวกเอริกาเข้ามาในห้อง ผู้ชายคนหนึ่งก็พูดว่าเขาอยากจีบคาริเพราะเธอสวยมาก ทำให้เอริกาอิจฉา เลยชวนพวกเขามา threesome กัน แต่พอเขาจะจูบเธอก็บ่นว่าเหม็นทันที ทำให้เธอมีน้ำโห โดยไม่รู้เลยว่ามีอะไรบางอย่างอยู่นอกหน้าต่าง ทันใดนั้น พวกผู้ชายจึงวิ่งหนีเอาตัวรอด โถไอ้พวกสังคัง ส่วนพวกผู้หญิงวิ่งขึ้นมาดูเพื่อน เราต้องตกใจที่เห็นฉลามเข้ามา จากนั้นมันก็พุ่งเข้าใส่ทันที เอริกาจึงคิดจะคลานหนี แต่ติดกระโปรงของตัวเอง คาริเลยเข้ามาช่วยดึงจนหลุด เมื่อมันพังผนังออกมาได้ ก็กระแทกกับพื้นจนสลบ ทำให้เอริการีบหนีอย่างลนลาน เมื่อคาริฟื้นก็เข้าไปพยุงอากิ แล้วเดินออกมา แต่ฉลามตื่นพอดี คาริจึงพาอากิหนีขึ้นบันได โดยมีมันตามมาติดๆ พอเข้าห้องมาได้ คาริก็ถอนหายใจโล่ง ทันใดนั้นมันก็พังประตูเข้ามา จนคาริกระเด็นไปชนเก้าอี้ เพราะเธอเห็นมันจิ้มเท้าของเอริกาไว้ เธอก็เขวี้ยงเก้าอี้ใส่ ทำให้มันหันมาเล่นงานเธอแทน แต่เธอหลบทัน มันจึงตกจากหน้าต่าง แล้วร่วงลงพื้น พอคาริดูมันได้สักพัก เสียงอึกกระทึกก็ดังขึ้น เธอเลยได้เห็นกองทัพของพวกมันอยู่ตรงหน้า ซึ่งขึ้นมาจากทะเลและบุกเข้ามาในเมือง ทำให้เกิดความปั่นป่วนไปทั่ว จนกลายเป็นข่าวใหญ่โต แม้ตำรวจยิงปืนใส่ก็หยุดพวกมันไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์จึงนำซากของมันมาวิเคราะห์ หลังจากนั้นเอริกาก็ได้ออกข่าวโทรทัศน์ เช่นเดียวกับพวกสังคัง ที่ตอแหลว่าช่วยพวกผู้หญิงไว้ สักพักทาดาชิก็โทรมาถามคาริด้วยความเป็นห่วง เธอเลยตอบว่าไม่เป็นไรแล้ว แล้วถามว่าที่โตเกียวเป็นไงบ้าง แต่เขาต้องหยุดรถกระทันหัน และลงจากรถมาดูเหตุการณ์ นั่นทำให้เขาเตือนไม่ให้คาริกลับมาที่โตเกียว ทันใดนั้นทำให้คาริใจเสีย เธอเลยจัดของแล้วลงมาบอกเพื่อนว่าเกิดเรื่องขึ้นกับทาดาชิ และเธอจะกลับไปหาเขา อากิจึงเข้ามาขอร้องไม่ให้เธอไป เนื่องจากเธอไม่อยากอยู่กับเอริกะ แต่คาริบอกว่าทาดาชิคือคนสำคัญของเธอ ขอให้อากิเข้าใจด้วย ทำให้อากิสาปส่งเพื่อนของเธอทุกคน เมื่อคาริขึ้นเครื่องบินมา เธอก็ได้นั่งกับผู้ชายที่มีโน้ตบุ๊ก เธอเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่โตเกียว เขาตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาเคยเห็นเธอจากข่าวในโทรทัศน์ พอแอร์โฮสเตสเข้ามาขอให้เขาปิดเครื่อง เขาเลยยื่นนามบัตรให้เธอดู ทำให้เธอรู้ว่าเขาเป็นช่างภาพชื่อซึโยชิ เธอจึงแนะนำตัวเองกลับไป ส่วนทางคาโอริฝันถึงตอนที่เธอเล่าให้ทาดาชิฟังว่า เสียงจักจั่นทำให้เธอนึกถึงพ่อที่ตายไป และยังจำกลิ่นศพของพ่อได้ เขาเลยพูดว่ามันเหมือนกับคนตาย ไม่อยากให้เราลืมเขา แม้เวลาจะผ่านไปปีครึ่งก็ตาม แต่แล้ววันหนึ่งมันจะหายไปเองแหละ เธอจึงยิ้มและกุมมือเขา ส่วนเขาบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป สักพักเธอก็ตื่นขึ้น เพราะเสียงของผู้โดยสารคนอื่น พอเห็นสีหน้าของซึโยชิ เธอจึงมองที่หน้าต่าง และต้องตกใจกับภาพที่เห็น ส่งผลให้แคปเทนตัดสินใจลงจอดแบบฉุกเฉิน ระหว่างนั้นคาโอริก็หยิบรูปถ่ายคู่ของตัวเองขึ้นมาดู ทำให้ซึโยชิได้เห็นหน้าของทาดาชิ เมื่อเครื่องบินลงจอด ล้อก็เหยียบพวกมันจนไฟลุกท่วม ส่งผลให้ห้องโดยสารสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แต่เครื่องบินก็ลงจอดได้สำเร็จ แม้ว่าปีกจะหัก และมีควันโขมงก็ตาม อีกด้าน พออากิเห็นพวกสังคัง ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาตอบว่าอยู่ๆเอริกะก็ไล่ออกมา พวกสังคังเลยกลับไป ฝ่ายซึโยชิที่ดูข่าวก็เข้ามาบอกคาโอริว่ามีการปิดทางเข้าออกที่ย่านโอไดบะ ทำให้เธอตกใจ เขาจึงแนะนำให้เธอนั่งรถไฟใต้ดิน ส่วนเธอขอบคุณเขาและรีบวิ่งทันที สักพักซึโยชิก็ได้รับข้อความให้ไปสัมภาษณ์ลุงของทาดาชิ ทำให้เขาคิดอะไรบางอย่าง แล้ววิ่งมาหาคาโอริ โดยอ้างว่าเขาไปทางเดียวกัน ระหว่างที่เดินทางด้วยกันนั่นเอง บางสิ่งก็ทำให้คนขับตกใจกลัว ด้านอากิก็เคาะประตูเรียกเอริกะ เธอจึงตะโกนข้ามให้อากิเข้าไป แต่อากิไม่เชื่อ เปิดประตูเข้ามา เลยได้กลิ่นเน่าทันที พอเห็นเอริกะนอนคลุมโปงอยู่ เธอจึงดึงผ้าออกมาดู ทันใดนั้น ด้านซึโยชิก็เรียกให้คาริรู้สึกตัว และบอกว่ารถไฟตกราง ทำให้มีคนตายไปมากมาย จากนั้นพวกเขาก็ปีนออกมา แล้วพากันเดินไปที่อีกสถานีหนึ่ง ฝ่ายอากิตกตะลึงกับภาพของเพื่อน ส่วนเอริกะพูดว่าตั้งแต่โดนฉลามจิ้ม เธอก็รู้สึกแปลกๆ พลางตดออกมา จากนั้นเอริกะก็คลานไปที่โต๊ะ และกรีดร้องทันทีที่ได้เห็นหน้าของตัวเองในกระจก เธอจึงขอให้อากิช่วย เมื่อรู้ว่ารถไฟวิ่งไม่ได้แล้ว ซึโยชิกับคาโอริก็ตัดสินใจออกมาจากสถานี และต้องตกใจที่เห็นความโกลาหลของผู้คนบนท้องถนน สักพักทาดาชิก็โทรมาหาเธอ แต่สัญญาณไม่ดี และขาดหายไป ทำให้เธอใจไม่ดี ส่วนซึโยชิบอกให้ไปที่รถบรรทุก ซึ่งจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่แล้วเธอก็ลื่นล้ม เพราะเลือดที่นองอยู่บนพื้น ฝ่ายซึโยชิก็โดนฉลามพุ่งเข้าใส่ ทว่าเขาหลบมาได้อย่างหวุดหวิด คาโอริจึงเรียกเขาตามมา จากนั้นทั้งคู่ก็ถูกฉลามไล่ล่า จนต้องวิ่งหนีไปด้วยกัน จากนั้นคาโอริก็กระโดดข้ามรั้ว แล้วดึงซึโยชิเข้ามา จนรอดได้อย่างหวุดหวิด แต่ยังไม่ทันไร ก็มีปลาหมึกยักษ์หล่นมาทับเขา แล้วเหวี่ยงเขาไปกระแทกรถ ส่วนเธอโดนมันรัดเอาไว้ เขาจึงขับรถมาชนมัน เพื่อทำให้คาโอริหลุดออกมา แต่มันตามเล่นงานเธอต่อ จนโทรศัพท์กระเด็น พอเห็นพวกมัน เธอเลยรีบขึ้นรถ และพบว่าตัวเองมีแผล สักพักเธอก็เห็นถุงลอยบนฟ้า และจำมันได้ทันที ด้านอากิก็หนีเอริกะ ที่ดูเหมือนผีจูอง และโดนปลาตัวหนึ่งจิ้มเท้า เนื่องจากตอนนี้มีพวกมันอยู่เต็มไปหมด จากนั้นเอริกะก็กระโดดลงมาทับเธอ พร้อมจับขาเธอไว้ แต่พออากิหันมามอง กลับหัวเราะออกมาอย่างสะใจ และพูดว่าสมน้ำหน้า เพราะเอริกะชอบล้อว่าเธออ้วนมาตลอด พลางถีบหน้าของเอริกะ บอกว่าคราวนี้เป็นทีของเธอบ้างแล้ว ทำให้เอริกะลุกขึ้นมาจิกหัวเธอด้วยความโมโห พูดว่าอากิไม่สำนึกบุญคุณ ทั้งที่เธอยอมลดตัวไปคบด้วย และตบตีเธอเป็นการใหญ่ บีบให้อากิคว้าที่เกียบบุหรี่ขึ้นมาทุบหัวของเอริกะ พลางบอกว่าที่เอริกะคบเธอ เพราะเห็นเธอเป็นคนใช้ต่างหาก โดยมีฝูงปลาเน่าเฝ้ามองอยู่ ระหว่างนั้นเอง คาโอริกับซึโยชิ เจอพวกเจ้าหน้าที่รัฐ ปิดทางเข้าออกแถวโอเดบะไว้ แล้วไล่ให้พวกเขากลับ แต่คาโอริไม่ยอม พยายามฝ่าเข้าไป พลางบอกว่าแฟนของเธออยู่ในนั้น แต่กลับโดนเจ้าหน้าที่ผลักออกมา ด้านอากิก็เริ่มไร้สติ เรียกหาเพื่อนตัวเอง หลังจากเอริกะแน่นิ่งไปแล้ว ในขณะที่คาโอริพยายามขอร้องเจ้าหน้าที่ต่อ และโดนผลักออกมาเหมือนเดิม ทว่าเธอไม่ละความพยายาม ซึโยชิจึงปลอบเธอให้ใจเย็น แต่เธอกลับปล่อยโฮออกมา ตะโกนว่าห้ามเธอไว้ทำไม ซึโยชิเลยลากตัวเธอไปด้วยกัน ส่วนเธอร้องไห้ไม่ยอมหยุด จากนั้นมีรายงานข่าวว่า พวกมันยังคงเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย และมีประชาชนบางส่วน เริ่มก่อความวุ่นวาย ส่งผลให้สถานการณ์เลวร้ายลงจนควบคุมไม่ได้ ส่วนคาโอริกลับมาอาบน้ำที่บ้านของซึโยชิ พอออกมา เธอก็ขอโทษเขา เขาเลยบอกว่าไม่เป็นไร และถามว่าติดต่อแฟนได้หรือยัง เธอจึงตอบว่าโทรศัพท์หายไปแล้ว จากนั้นพวกเขาก็เห็นข่าวในอินเทอร์เน็ตที่มีคนถ่ายสภาพศพเอาไว้ได้ แต่โดนตัดภาพ ทำให้พวกเขารู้ว่ารัฐบาลปิดข่าว เรื่องที่พวกมันมีไวรัส เขาจึงเล่าว่าพ่อของเขาถูกใส่ร้าย จนโดนประหารชีวิต เขาเลยผันตัวมาเป็นช่างภาพ เพื่อช่วยคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม แต่สุดท้ายก็มีคนบิดเบือนความจริงได้อยู่ดี ส่วนเธอบอกว่าเธอจะตามหาทาดาชิให้พบ เขาเลยช่วยเธออีกแรง จนเจอข่าวนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นลุงของทาดาชิ เธอจึงคิดว่าเขาน่าจะอยู่ที่บ้านของลุง ทำให้ทั้งคู่ออกเดินทางกันอีกครั้ง ด้านอากิออกมาเดินบนถนน พอทหารเห็นเข้าก็สั่งให้เธอกลับบ้าน อยู่ๆปลาก็ระเบิดออกมา จนเหลือแต่โครงขาที่มีรูปร่างแปลกตา ทันใดนั้นทหารก็โดนบางอย่างล้อมเอาไว้ ส่วนอากิเดินมาจนเจอคนที่เธอคุ้นเคย ทำให้เธอตกใจ เมื่อถึงบ้านของลุงที่ชื่อคายานางิ เธอก็เข้าไปทันที และพบรองเท้าของทาดาชิ เธอจึงเปิดประตูหาเขาทุกห้อง แต่ไม่เจออะไรเลย จนมาถึงห้องทำงานของลุง ซึ่งมีบันทึกเรื่องปลาเดินได้ วางอยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ ส่วนคาริเจอไฟล์ชื่อเดียวกัน ซึโยชิเลยเปิดมันดู และได้เห็นภาพที่น่าตกใจ ซึ่งลุงเล่าว่าเขาโดนมันเล่นงานที่แขน ทำให้ต้องตัดแขนทิ้ง แล้วนำมาวิจัยต่อ จากนั้นก็เรียกทาดาชิออกมา
ただし。
พอได้รีโมทจากทาดาชิแล้ว ลุงก็เล่าต่อว่าเครื่องจักรหน้าตาประหลาดนี้ขับเคลื่อนโดยใช้แก๊ส ด้วยการปล่อยไวรัสที่ผลิตแก๊สจากสิ่งมีชีวิตได้ ทำให้แขนของเขาบวมขึ้น และเขาได้ยินข่าวลือมาว่ามันถูกสร้างโดยทหารญี่ปุ่นในเกาะโอกินาวาช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างนั้นเองอากิก็เห็นเอริกะถูกเครื่องจักรดูดเข้าไปเพื่อใช้เป็นแหล่งผลิตแก๊สแล้วหันมามองอากิในขณะที่ลุงเล่าต่อว่าทหารพบเชื้อไวรัสจากปลาทะเลแถวเกาะนั้นแล้วนำมาทดลองจนพบว่ามันผลิตแก๊สได้มหาศาลซึ่งมีกลิ่นเหมือนซากศพพวกทหารจึงคิดจะนำมันมาสร้างเป็นอาวุธแต่ต้องยกเลิกเพราะสัตว์ที่ติดเชื้อถูกทำลายเส้นประสาทหมดพวกเขาจึงสร้างเครื่องจักรนี้ขึ้นมาและมันเคลื่อนไหวได้อย่างเหลือเชื่อขณะนั้นเองอากิก็ปีนกำแพงหนีแต่เอริกะก็ปีนตามขึ้นมาได้ทำให้เธอตกใจจนตกลงไปอีกด้านส่วนลุงเล่าว่าหลังจากนั้นเรือขนส่งเครื่องจักรก็โดนเครื่องบินสหรัฐถล่มจนหายไปด้านอากิกำลังถูกฝูงแมลงเครื่องจักรรุมทึงเธอจึงขอร้องให้เอริกะช่วยในขณะที่วิดีโอฉายภาพทาดาชิโดนมันเล่นงานจนติดเชื้อทำให้คาริตกใจและวิ่งไปที่ห้องทดลองส่วนซึโยชิก็ดูดข้อมูลจากคอมพิวเตอร์แล้วนำกุญแจในห้องนั้นมาไขเข้าห้องทดลองเมื่อเข้ามาได้นอกจากจะได้กลิ่นเหม็นแล้วคาริก็ต้องเห็นภาพที่ทำให้ใจสลายนั่นคือร่างของทาดาชิที่ติดเชื้ออีกด้านอากิก็โดนฝูงแมลงเครื่องจักรกลืนกิน จากนั้นคาริก็เดินไปหาทาดาชิและทรุดตัวลงต่อหน้าเขาพลางตะโกนให้เขาพูดกับเธอทันใดนั้นลุงก็ปรากฏตัวและเดินไปที่ทาดาชิเช่นกันเมื่อกดปุ่มบนเครื่องมันก็พ่นลมออกมาแล้วเคลื่อนไหวทันทีสร้างความภูมิใจให้ลุงเป็นอย่างมากซึ่งเขาคิดจะทำการวิจัยต่อเพื่อทำให้มันพัฒนาขึ้นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดซึโยชิจึงพูดว่าลุงหลุดโลกไปแล้วและปลอบใจคาริพอมันเห็นอย่างนั้นก็พุ่งเข้าใส่ซึโยชิทันทีพร้อมกับเล่นงานลุงต่อแล้ววิ่งหนีไปทำให้คาริไล่ตามแต่ซึโยชิรั้งเธอไว้เธอเลยพูดว่าถ้าคนรักของเขาเป็นแบบนี้เขาจะไม่ตามไปหรอซึโยชิจึงต้องปล่อยเธอไปจากนั้นลุงก็เรียกซึโยชิเพื่อขอร้องให้เขาช่วยพาไปอีกที่หนึ่งเมื่อถึงแล้วลุงก็ฝากให้เขาดูแลคาริด้วยและปิดประตูห้องส่วนซึโยชิอัปโหลดวิดีโอลงอินเทอร์เน็ตฝ่ายคาริตามแฟนมาจนถึงกลางถนนจนเห็นทหารยิงใส่มันตัวหนึ่งเธอจึงเข้าไปห้ามทำให้ทหารตะคอกใส่ว่าพวกมันไม่ใช่มนุษย์อีกแล้วนะทันใดนั้นร่างขนาดยักษ์ก็โผล่ออกมาซึ่งเกิดจากการรวมตัวของพวกมันทหารเลยยิงปืนเข้าใส่ส่งผลให้มันฆ่าเขาส่วนเด็กผู้หญิงที่ติดเชื้อก็โดนลากด้วยไอแก๊สที่มันสร้างขึ้นเพื่อนำมารวมร่างแล้วเดินต่อไปในขณะที่คาโอริเผลอเหยียบเครื่องจักรเข้าเธอเลยแกะมันออกสักพักเธอก็ได้ยินเสียงดนตรีต่อมาซึโยชิพบว่าพวกเครื่องจักรเอาคนหรือไม่ก็สัตว์มาใส่แทนหลังจากที่ปาระเบิดแล้วและตอนนี้เมืองเต็มไปด้วยแก๊สพอเขาเดินตามเสียงดนตรีเขาก็เจอกระโจมอยู่กลางถนนเขาจึงเดินเข้ามาสักพักมีคนประกาศว่าที่นี่คือโรงละครสัตว์ซีทรัสและแนะนำให้เขารู้จักทีมงานแสดงซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อจากนั้นนักแสดงอีกกลุ่มก็ปรากฏตัวขึ้นและพ่นไฟออกมาเป็นรูปหน้าคนทำให้ซึโยชิตกใจสุดขีดส่วนเจ้าของอธิบายว่า มันคือวิญญาณที่อยู่ในแก๊ส ซึ่งกล้องถ่ายไม่ติด และพวกมันเหมือนหลุดมาจากโลกหลังความตาย ต่อจากนั้นเจ้าของก็อวดการแสดงชุดพิเศษให้ดู นั่นคือทาดาชิ ที่โดนคนของเขาจับตัวมา ซึ่งคาโอริเห็นเข้าพอดี มันเลยพ่นของเสียใส่คนอื่น แล้ววิ่งหนีออกไป ซึโยชิกับคาโอริจึงวิ่งไล่ตาม และออกมาพบว่ามันโดนตัวอื่นล้อมไว้ เธอเลยขอให้ทาดาชิกลับบ้านด้วยกัน แต่พวกมันก็เข้ามาขวางหน้า และเข้าไปรุมถึงทาดาชิทันที ทำให้คาโอริกรีดร้อง ในช่วงเวลานั้นเอง ทาดาชิก็ยื่นมือมาหาเธอ ทำให้คาโอริวิ่งเข้าไปหา พอซึโยชิจะช่วยเธอ ก็โดนผลักจนล้ม ส่วนเธอพยายามจับมือทาดาชิ แต่ถูกพวกมันแยกออกมา และนี่คือจุดจบของทาดาชิ หลังจากนั้นซึโยชิก็อ่านข่าว ทำให้เขาเข้ามาบอกเธอว่า คนอื่นเริ่มหนีออกนอกประเทศกันแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ใช้เรือ เลยชวนเธอไปด้วยกัน ส่วนเครื่องจักรของทาดาชิว่างเปล่า และเมืองเต็มไปด้วยพวกมัน เมื่อเธอเดินมาที่สะพาน ก็เห็นเพื่อนและพวกสังคัง กลายเป็นพวกมันหมดแล้ว เธอจึงถามซึโยชิว่ามันผิดไหมที่เธออยากมีชีวิตต่อ แม้ทุกอย่างจะเป็นแบบนี้ แต่เขาไม่ตอบอะไร และพาเธอมาส่งที่แม่น้ำ ส่วนเขาไปด้วยไม่ได้ เพราะแผลของเขาติดเชื้อ เขาจึงบอกว่ามันคงเป็นกรรมของเขาที่แอบสืบข้อมูลของลุง โดยใช้เธอเป็นเครื่องมือ แล้วขอโทษเธอ แต่แผลของเธอไม่ติดเชื้อ แสดงว่าเธอมีภูมิคุ้มกัน เธอเลยถามเขาว่าตอนที่ทาดาชิยื่นมือมา เขายังมีสติอยู่ใช่ไหม เขาตอบว่าไม่รู้ แต่คิดว่ามันน่าจะจริงอย่างที่เธอเชื่อ จากนั้นเธอก็นั่งเรือออกไป สักพักบางอย่างก็บินผ่านหน้าเขา เขาจึงพูดว่านั่นมันลุงนี่หว่า แล้วหัวเราะออกมา ซึ่งญี่ปุ่นในตอนนี้มีพวกมันอยู่เต็มไปหมด เช่นเดียวกับในประเทศฝรั่งเศส อินเดีย รัสเซีย และสหรัฐ เมื่อคาโอริขึ้นมาบนเรือลำหนึ่ง ก็มีผู้ชายออกมาเล่าว่า พวกมันไม่น่าจะใช่สิ่งที่มนุษย์สร้าง เพราะเครื่องจักรไม่มีน็อตแม้แต่ตัวเดียว เลยคิดว่าธรรมชาติสร้างมันขึ้นมา เพื่อลงโทษมนุษย์ ส่วนเขาคงไม่มีวันลืมกลิ่นนี้แน่ แต่เธอบอกว่าชินแล้วล่ะ แล้วยิ้มออกมา จบแล้วนะครับ ส่วนจุดที่ฉบับ Anime แตกต่างจากฉบับมังงะคือ ให้ทาดาชิเป็นตัวดำเนินเรื่อง ซึ่งเขาพาคาโอริไปเที่ยวกันแค่สองคน และคาโอริมีนิสัยเรื่องมาก ไม่ใช่หญิงแกร่งเหมือนในฉบับ Anime ต้องคอยพึ่งพาทาดาชิตลอดเวลา สุดท้ายเธอจึงติดเชื้อ และมีจุดจบเหมือนในฉบับ Anime ส่วนตัวละครอากิ เอริกะ และพวกสังคัง ไม่ได้มีในฉบับมังงะ ดังนั้นบทของพวกเขาส่วนใหญ่ถูกแต่งเพิ่มเข้าไป หรือมาแทนสิ่งที่คาโอริต้องโดนในบางฉาก และในฉบับมังงะไม่มีซึโยชิ แต่มีผู้ช่วยของลุงชื่อโยชิยามะแทน ซึ่งลุงเป็นตัวร้ายหลักของเรื่อง สรุปคือ แม้จะมีโครงเรื่องหลักเหมือนกัน แต่มีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกัน ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ